สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องกู๊ดแลนด์ที่ดินนครนายกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ตรงนี้ก็พิกัดอยู่ที่ คลองสามสิบนะคะตำบลบางปลากดอำเภอ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ สวยยังไงใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะเหมาะกับลูกค้านะคะที่ชอบทำเลนะคะ ติดถนนลังติดถนนลาดยางเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายแปลงก็ยังติดน้ำอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่ดินที่จะหาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ที่จะเป็นถนน ถนนติดถนนลาดยางแล้วก็ติดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แปลงนี้นะคะ ติดถนนสองด้านนะคะ ด้านหน้าจะติดกับถนนลาดยาง แล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็จะติดถนนเข้ามาในแปลงแบบนี้นะคะ
การเดินทางนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ เราก็วิ่งบนถนนรังสิตนครนายกมาเลยนะคะ จนมาถึงแยกองครักษ์ก็เลยแยกองครักษ์มานะคะ ก็วิ่งต่อมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านโตโยต้าชัวร์นะคะ ก็จะมาเลี้ยวเข้านะคะ ตรงถนน สี่เลนองครักษ์บ้านนา หรือถนนนยสองศูนย์สองสี่นะคะ ที่มีป้ายบอกว่าไปวัดโพแทนนะคะ เราก็วิ่งต่อมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาถึง สะพานคลองสามสิบนะคะ วิ่งมาประมาณสัก สี่กิโลเมตรนะคะ จากถนนรังสิตนครนายกมาถึงสะพานคลองสามสิบนะคะ ก็ให้เลี้ยวขวาเลยนะคะ พอเลี้ยวขวาแล้วนะคะ ก็วิ่งบนถนนทางหลวงชนบท สี่ศูนย์หนึ่งห้า ไปอีกประมาณ สามกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ที่ดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของที่ดินที่เราจะขายตรงนี้นะคะ ก็ที่ดินก็ถมขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นถนน ถนนหินคลุกนะคะ ถนนหินคลุกตัวนี้จะเป็นถนนกว้างแปดเมตรนะคะ ก็ กว้างแปดเมตรยกเป็นสาธารณะนะคะ ในส่วนของท้ายแปลงนะคะ ท้ายแปลงตรงนี้นะคะ ก็จะติดกับบ่อ บึงบัวแบบนี้นะคะ นี่นะคะ บึงบัวแบบนี้ อากาศดีนะคะ ในช่วงเย็นๆอากาศดีมากเลย ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะไม่มีเพื่อนบ้านเนาะเอ่ออย่างแปลงนี้นะคะ เป็นแปลงเกาะตรงนี้ก็เอ่อมีการซื้อขายไปแล้วนะคะ โอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ มีเป็นสองเจ้าของนะคะ ตรงนี้ลูกค้านะคะ มีแพลนจะมาทำเป็นบ้านสวนนะคะ ใกล้กรุงเทพเอ่อประมาณปลายปีหรือต้นปีต้นปีหน้านี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ มีลูกค้าซื้อไปหมดแล้วเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีเพื่อนบ้านยังไงก็มีแน่ๆนะคะ ตรงนี้ก็จะติด โรงเรียนบางปรากฏนะคะ วัดคลองสามสิบนะคะ แล้วก็ชุมชนคลองสามสิบนะคะ ก็ในส่วนของการพัฒนาที่ดินของเรานะคะ ตอนนี้ดินก็ถมขึ้นมาสูงระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะทำการล้อมรั้วคาวบอยให้นะคะ ล้อมรั้วล้อมรั้วคาวบอยให้ลูกค้า ทั้งแปลงเลยนะคะ ส่วน ระยะ ระยะขอบเขตจากถนนมาถึงตรง รั้วคาวบอยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในพื้นที่ของทางหลวงนะคะ ก็ ช่วงที่ทางหลวงยังไม่ใช้ประโยชน์นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ ไฟฟ้าก็มีอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ก็ติดถนน ลาดยางอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ถ้าวิ่งไปทางนี้นะคะ ก็จะไป สามารถไปที่ หมู่บ้านทองหลางหรือไปทะลุกับ เส้นทางหลวง สามศูนย์ห้าหนึ่ง ที่ไป บ้านนาแก่งคอยนะคะ หรือว่าจะออกไปฝั่งนี้นะคะ ก็ประมาณ สามกิโลเมตรนะคะ ก็จะไปถึงสี่เลนองครักษ์บ้านนานะคะ แปลงนี้ก็มีการ ปลูกต้นไม้ไว้แล้วบางส่วนนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้น ไทรเกาหลีนะคะ ริมรั้วตรงนี้มีจันผาด้วย แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ประมาณสามต้นนะคะ นั่นนะคะ ตรงนั้น อันนี้นะคะหน้าแปลงนะคะ ถ้าหันไปหน้าแปลงถ้าหันไปฝั่งถนนตรงนี้นะคะ จะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ค่ะรายละเอียดเบื้องต้น บริเวณโดยโดยรอบนะคะ ก็จะประมาณที่เราพาพาชมกันนะคะ ตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่หนึ่งไร่ ห้าสิบเก้าตารางวานะคะ หรือ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ตารางวานะคะ ราคาขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทต่อตารางวานะคะ หรือจะประมาณสองล้านเก้าแสนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ก็พิกัดอยู่ที่ตำบลบางปรากฏนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ดินก็ พัฒนาถมขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งน้ำไฟอยู่หน้าโครงการนะคะ แล้วก็จะล้อมรั้วคาวบอยให้รอบแปลงนะคะ ติดถนนสองด้านนะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับชุมชนคลองสามสิบนะคะวัดลงวัด วัดคลองสามสิบนะคะ ก็ถ้าจะไปตลาดบ้านนานะคะ ก็ประมาณสิบกิโลนะคะ หรือว่า จะไปโรงพยาบาลบ้านนาก็ประมาณสิบกิโล หรือว่าถ้าอีก โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่โรงพยาบาลสมเด็จการแพทย์นะคะ ตรงใกล้ๆกับมศวนะคะ ตรงนี้ก็รายละเอียดเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าสนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก นะคะ ก็ตรงนี้นะคะมีบริการสินเชื่อที่ดินเปล่าด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามอีก ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องกู๊ดแลนด์ที่ดินนครนายกนะคะ แล้วก็ ติดตามเพจนะคะ สามารถเข้าไปดูนะคะ จะมีที่ดินนครนายกอีกหลายๆแปลงนะคะ ที่เพจนะคะ ตุ๊กที่ดินนครนายกนะคะ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ